ของเรานะคะกับ #สาดความสนุกทุก moment ก็ปีนี้นะคะ FWD ของเรายังคงคอนเซ็ปต์นะคะฟรีคอนเสิร์ตเล่นน้ำใจกลางเมืองค่ะ 3 วันเต็มๆเลยนะคะ มีใคร plan จะมาทั้ง 3 วันบ้างไหมคะ มีไหมเอ่ยโอ้เยอะนะ ก็แน่นอนค่ะจัดหนักจัดเต็มนะคะ เราขนทัพศิลปินมาแน่น ๆ ทั้ง 3 วันนะคะ แล้วก็ยังมีน้องๆ school band มาแสดงความสามารถบนเวทีเดียวกันด้วยนะคะ ยังไงก็สนุกกันให้เต็มที่นะคะ Celebrate Living กันให้เต็มที่ และสุดท้ายนี้ยังไงวีขอฝาก FWD นะคะประกันชีวิตไว้ในทุก moment ของทุกคนด้วยค่ะ ฝาก FWD ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
หัวใจ ควบคุมไม่ได้แล้วช่วยกันได้ไหมว่า เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนอยู่ข้างในหัวใจ Say what?
ครับทุกคนก็วันนี้นะครับ
อ่า
<coughs> เมื่อกี้วอร์มตั้งนานเสียงเลยไม่มา
เออ
เสียงวิ่งไม่มาเลย
<coughs> มาแล้ว
อ่า
FWD Music Live Fest ครั้งนี้ครั้งที่ 4 แล้ว คือจริงๆอ่ะมาร่วมงานตั้งแต่สมัยยังเป็น last one last one ครั้งแรกของผมแต่นั้นมันเป็นครั้งที่
อ่า
2 แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาอีกรอบนึงก็ยังอลังการเหมือนเดิม และรู้สึกว่าคนก็ยังแน่นเหมือนเดิม
feel มันเป็นยังไงมันเปลี่ยนไปไหมกับจากวันแรกจากครั้งแรกจนถึงครั้งนี้
เมื่อกี้ได้ดูบรรยากาศข้างหน้าแล้วครับ ก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ย ในครั้งเนี้ยคนมันเยอะขึ้นแล้วน้ำทุกอย่างเหมือนเขาผ่านมา 4 ครั้งแล้วเนาะ
อ่าฮะ
ครั้งนี้เขาเลยแบบว่าจัดเต็มมากขึ้น มีแบบว่ามีปืนน้ำคือเปียกฉ่ำอะครับ
อ่า
เปียกคุ้มแน่นอน
วันนี้เตรียมตัวมาอย่างไงกับความเปียก
วันนี้ก็เตรียมโชว์มาแบบว่าเอาให้ทุกคนได้สะใจกันเลยครับ แล้วก็สนุกเหมือนเดิมแน่นอนครับ แล้วก็วันนี้ก็คิดว่าจะพยายามลงไปให้เจอกับทุกคนให้ได้ เพราะว่าเวทีเขาก็ทำมาแบบว่าทั้ง mini stage ทั้งมีตัวแคทวอล์กแล้วก็มี stage ใหญ่ด้วย
ก็จะถามว่ากลัวเปียกไหมก็คงไม่เพราะที่ผ่านมาเราทำไว้ดีมาก
ไม่กลัวครับ
อ่า
ต่อให้ไม่มีน้ำผมก็เปียก
อ่า ให้การช่วงประสบการณ์การที่ผ่านมาเป็นไงฮะ ฉ่ำทุกวัน
โอ้สนุกมากครับทำงานทุกวันเลยครับแล้วทำงานเสร็จก็กลับบ้านนอนครับ
อ่า แน่ใจว่ากลับบ้านนอนไม่ใช่ว่าได้นอนนะ
แล้วภาพที่มันเราจะฟ้องนะภาพที่มันหลุดออกมาที่หน้าคล้ายเราอ่ะ
เออ
อาจจะเป็นคนหน้าเหมือน
เหมือนมากเลยนะ
นะ
ใช่ครับ
มันก๊อปปี้มา100%เลยนะ
ปฏิเสธไม่ถูกเลย เหมือนเกิน
อ่ะเป็นไงบ้างเอาที่ผ่านมาโชว์สงกรานต์ที่ผ่านมาหลายคนก็บอกเต็มที่มากเหงื่อกระเซ็นจากบนเวทีลงมาข้างล่างเลย
ใช่ก็ <laughs> ก็สงกรานต์ครั้งเนี้ยมันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมตื่นเต้นเนาะเพราะว่ามันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทั้งแฟนคลับก็จะได้มา relax ด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอผู้คนคนอื่นบ้างที่เขามาเที่ยวในวันสงกรานต์เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพวกเราเองก็รอที่จะได้มา festival สงกรานต์แล้วก็ได้มางานสงกรานต์ซึ่งปีนี้จัดเต็มทุกวันเลยได้พักหนึ่งวัน
ได้เช็ค feedback ไหมว่าเราสร้างมีมไม่หยุดในแต่ละวันของวันสงกรานต์
มีไม่หยุดมีตั้งแต่วันแรกเลยวันแรกที่วันที่11ที่รูทเลย
อื
ใช่
ม
มันสนุกไงตอนนั้นมันดูพี่เบิ้ลอยู่
เออเป็นไงบ้างพอเราลงจากเวทีเสร็จเราก็ไปจอยแบบ อยู่ข้างล่างเวทีข้างเวทีที่ลงไปเป็นไงบ้างนะตอน moment นั้น
คือวันแรกผมต้องบอกว่าผมอะไม่น่าชวนเพื่อนไปเยอะเลยพอเรากลัวไม่มีคนไปดูเราไงเราก็ชวนเพื่อนไปพอชวนเพื่อนไปเราจะทิ้งเพื่อนก็ไม่ได้
อ่า อ่า
แล้วเราชวนเพื่อนไปหลายสังคมมาก
อ่าอ่า
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเราต้องรับผิดชอบสังคม
อ่า
บรรยากาศมันพาไปฮะจริงๆไม่ชอบเที่ยว
อ่า ไม่ชอบเอายืนยันยืนยัน
เอ้าแต่ว่า แต่ปีนึงอะผมเที่ยวครั้งเดียวนะ
อ่า
จริงๆปีนึงผมเที่ยวแค่แบบว่าแค่ถ้าเที่ยวเที่ยวแบบเนี้ยแบบ
อ่า
ตามเทศกาลก็จะมีแค่แบบว่าสงกรานต์กับปีใหม่อะไรมีแค่นี้เลย
อ่ะอย่างเรารับงานกี่วันนะ พอไหมนี่
รับทุกวันเลยเหรอ
6 วันเองใช่
6 วัน อ่ะวันละกี่งาน
วันละงานวันละงานไม่ได้วิ่งเลย
วันละงาน อ่ะแล้วเราไปเที่ยวกี่วันที่อยู่ข้างล่าง
หก
7 วัน 7 วัน
5 วัน 5 วัน
5 วันแล้ววันไหนที่เราอยู่ข้างล่างแล้วเราอยากขึ้นไปอยู่ข้างบน
โห
ที่มันโชว์อยู่ที่เราอยู่ข้างล่างแล้วอยู่ดีก็ขึ้นไปโชว์
เอ้ยเราอยากจะโชว์ก็ต้องมีขึ้นเวทีด้วย
บนเวทีอ่ะ
โอ้จริงๆเกือบทุกๆอันนะครับ
อ่า
ที่รู้สึกว่าอยากขึ้นไปเต้นบนเวทียังเลยแต่แค่รู้สึกว่าศิลปินแต่ละที่เขาทำได้ดีมากอยู่แล้ว
อ่า
เราเลยรู้สึกรักคนข้างล่างดีกว่าถ้าเราไปเต้นข้างบนกลัวจะไม่ได้ร้อง
อ่า
ข้างล่างเลยทำหน้าที่เต้นอย่างเดียว
อ่า moment มันต่างกันมาระหว่างเป็นคนโชว์กับเป็นคนดู
อุ้ยต่างกันต่างกันมากเลยข้างล่างไม่สนอะไรเลยไม่สนจังหวะด้วย
เออ
แต่ข้างบนเรายังต้องสนจังหวะหน่อย
อ่า
สนคนดูหน่อยส่วนข้างล่างเรา อารมณ์ของเราเป็นหลัก สนุกของเราอยู่คนเดียว
อืม
ที่เห็นในโซเชียลนี่คือเราใส่สุดหรือยัง ล่างเวทีนะ
ที่ใส่สุดอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ยืนยันว่าเป็นเราตัวจริงนะ
แต่เจอตัวจริงครับตัวจริง
อ่ารู้สึกไงบ้างพอมาอยู่นั้นคนก็เห็นเราแบบ
เออไม่คีบลุกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็คือเราก็ต้องพูดตามตรงว่าเราก็มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบว่ามีโอกาสได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนได้เที่ยวกับเพื่อนบ้างปีละครั้งอะไรแบบนี้ก็เลยแค่รู้สึกว่านานๆทีเราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรปล่อยไก่
อ่า
แต่ว่าก็ควบคุมตัวเองพยายามแบบว่า ในการเที่ยวแบบนี้ก็ไม่ให้ออกแบบว่าไป ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าอะไร
อ่าอย่างพอมันมี moment นี้มันต้องระวังตัวมากแต่พอหลายคนก็รู้สึกว่าเราก็คือต้าห์อู๋
ก็ต้องระวังตัวครับเพราะว่าแต่จริงๆก็ต้องคนไทยคือที่ไปมาเนี่ยเขาก็ให้เกียรติมากเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาจับเนื้อต้องตัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออเราเที่ยวกันด้วยความสนุกอะไรอย่างเงี้ยแบบบางคนก็เข้าใจว่าแบบว่าเออเรามาเที่ยวเขาก็ไม่ได้มายุ่งมากอย่างมากก็ชนแแก้วอะไร
อ่ะอย่างเวลามันเบียดมากๆมันต้องระวังส่วนไหนไหม
เบียดมากๆเหรอฮะ ไม่มีใครเบียดผมเพราะผมอยู่ท่านี้
การใช้พื้นที่
ใช่เพราะว่าผมจะเคลียร์พื้นที่ก่อนเลย
อ๋อ
ถ้าเข้ามานี่ศอกหมัดผมมันยังอยู่ครบ
อ๋อแสดงว่าการที่เอาเพื่อนไปเยอะๆคือเป็นรั้วเลยโล่มนุษย์เพื่อป้องกัน
ใช่ มัน แต่ต้องบอกว่าทุกคนแบบว่าพี่ๆทุกคนก็ช่วยกันดูแลดี เที่ยวกันแบบสนุกสนาน
แต่เรามีสติตลอดเวลาไหมอาโย
อะไรนะครับ
เรามีสติตลอดเวลาไหม
ผมมีสติตลอด
เออ
ที่ทำเหมือนไม่มีสติผมมีสติตลอดครับ
อุ้ย นักแสดงเลยนะ
เออ
นักแสดงนะ
การแสดงเหรอ
ผมว่ามันเป็นตัวผมเอง <laughs> ในอีกมุมหนึ่งที่เราอยากจะสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกไงบ้างว่าแฟนคลับเขาค่อนข้างให้พื้นที่เราแม้มันจะแบบว่าอยู่ในส่วนตัวแต่ว่าเขาก็ไม่เข้ามาแบบว่า
วุ่นวาย
เออ
ก็ขอบคุณแล้วกันที่แบบว่ามีคนที่แบบให้เกียรติเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเข้าใจได้เพราะว่าวันนั้นนะคนไปดูเราเนาะเราก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เป็นการเที่ยวในร้านที่เหมือนมี CCTV อยู่รอบๆซึ่งมันก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเสียหายเราก็เลยทำไปตามธรรมชาติแบบ
อืม
อ่า
เขาแซวว่าอยากมีเพื่อนเป็นต้าอู่
สนุกนะมีเพื่อนผมอ่ะ
อ่ะ
ได้ใช่ไหม
เหนื่อยด้วย
เออเป็นเพื่อนต้าอู๋ก็คืออยู่ใกล้ฉันอย่างนี้เหรอ
โอ้อยู่เป็นเพื่อนผมก็สนุกหน่อยครับ
อ่ะถ้าเป็นเพื่อนเราเราจะให้อะไรโปรจัดโปรอะไรไปบ้างถ้าเขาอยากเป็นเพื่อนเรา
โปรโมชั่นเป็นเพื่อนผมนะฮะก็เจอต้าอู่ได้นะครับผมในทุกๆเทศกาลซึ่งเทศกาล1ปีมี1ครั้ง
เป็นการ
อ่า
เพื่อนนั่นที่มาหาผมว่ามันไม่ได้เจอเพื่อนเขาทำงาน ใช่ เป็น เที่ยวฟรีหมายความว่าเพื่อนไปเที่ยวฟรีผมไม่ได้ไปแบบนัดแล้วก็โอเค
แต่หลายคนบอกว่าเราคือนัก entertain ลูกค้าก็เลยชอบ คือเราแบบไป entertain ในงานอะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็ต้องมันก็ครบเครื่องอะครับคือถ้าลูกค้าอยากได้ภาพเปิดใหญ่ๆต้าอู่ก็จัดให้ ลูกค้าอยากได้ความสนุกต้าอู่ก็เสิร์ฟให้ ลูกค้าอยากได้เพลงเพราะๆต้าอู่ก็เสิร์ฟให้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงไม่ว่าจะเป็นงานลาดงานหลวงงานแบบไหนภายนอกภายในติดต่อมาได้เลย
ได้หมด
แต่หลายคนบอกตรงนั้นเสียงมันดังมากเหรอครับทำไมต้องกระซิบกับออฟโรดตลอดเวลา
เออ
ไม่มันก็บางทีเราก็คุยกันแบบว่าไม่อยากตะโกน save เสียงนะครับ
อ๋อ
เป็นนักร้องเราก็เลยแบบ save เสียง
กระซิบ
เออ
แล้วมันโดน
เราเห็นภาพเราเห็นที่ภาพออกมาคิดว่าเป็นมุมกล้องหรือว่ามันมุมจริง
มุมกล้องครับส่วนใหญ่เป็นมุมกล้องหมดเลย จำไม่ได้แล้วครับ
moment ตอนนั้นเป็นไงบ้างกับออโร
ตอนไหนครับ
ตอนที่เราโชว์นี้แหละ
ตอนไหนครับเอาผมก็ไปเที่ยวกันแบบมีความสุขสองคนอะไรอย่างนี้แต่ก็อยู่กับเพื่อนๆด้วย
ถ้าอยากมีเรื่องคุยกับน้อง
แต่มีเรื่องคุยกันสนุกสนุกเยอะ
เออทำไมต้องคุยกันตอนนั้นต้องกระซิบกันตอนนั้นด้วย
ก็อยากกันนิด
มันเก็บไว้กระซิบพรุ่งนี้ไม่ได้หรอเพราะก็ต้องมีโชว์พรุ่งนี้อีก
โอ๊ยไม่ได้รู้กัน
ด้วยกัน
มันมีเรื่องที่ต้องรู้กันแค่สองคนเยอะใช่
อ๋อคุยเลยเดี๋ยวรู้ ไม่ได้เห็นเพื่อนคนอื่นกระซิบแล้วกระซิบตาม
ไม่นะครับเรื่องคนอื่นผมไม่ได้เขากระซิบนะฮะ เขาไปกอดไปอะไรกันก็ไม่รู้
อย่างภาพที่เราถ่ายใช่ไหม
ใช่
อ่ะรู้สึกไงบ้างกับว่าไอ้นั้นเราเป็นคนถ่ายมันเป็นมุมกล้องหรือว่ามันสร้างจริงหรือว่ามันเกิดขึ้นจริง
หมั่นไส้ หมั่นไส้เพื่อนมากเอฟอะ
อันนี้วิลเลียมเอสใช่ไหมเราจะพูดถึง
ใช่
อ่ะยังไงต่อ
พูดตรงๆว่าหมั่นไส้
อ่ะ
ไปอยู่ด้วยกันมา3 วันนะแข็งแกร่งมาก
เออ
พอหนุ่มนักกีฬา ว่ายน้ำไม่
ไม่นะไม่นะ
เป็นไรเลยวิลเลียมมาปุ๊บ
มีสะกิดเพื่อนถามเพื่อนไหมว่าเป็นไงจะล้มเป็นลมหรือว่ายังไง
บอกแล้วว่าเล่นเล่นชีวิตใหญ่เอาตัวไปเล่นเหยาใจลงไปเอง
คู่เราเป็นไงบ้างอุ้ย
เป็น เหรอ
เอ็ที่ล้อเล่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถามเอ็กงานนู้น
เออเดี๋ยวพี่ไปถาม
แล้ว twerk กว่ากัน
เออ
ผมก็ไม่มีอะไรผมแค่รู้สึกว่าเอ้ยผมไม่อยากอ้อนคนอื่น เออผมขออ้อนคนเดียวแล้วกัน
แล้วเราพอเห็นคู่นี้เรารู้สึกยังไงบ้างคิดว่าเพื่อนเราเป็นตัวของตัวเองหรือว่าเพื่อนเรา
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้ผมขอพูดเลยนะ
ว่า
หมั่นไส้ว่ะ หมั่นไส้จริง
อ่ะไม่งั้นพี่อยากจะฝากถามเขาเดี๋ยวพี่ไปถามให้ พูดเลยพี่อยากฟัง
ไม่ฝากสามแค่ฝากบอกว่าหมั่นไส้ว่ะ
อ่า ฝาก
นี่
มันไส้ไป
นี่จะคุยกับวิลเลียมนี่ไม่ได้เลยนะ
ยังไงยังไง
ป้องเหรอ
ยังไง
จะคุยกับวิลเลียมเฮ้ยไม่
เอาเหรอ
ตีไม้ตีมือผม ข้อมือช้ำเลย
อ่ะฝากเหลืออีก2 วันฝากงาน
ฝากด้วยนะครับผม
ทำไมรีบจบจัง
เอาตะเกียบก่อน
เออใช่
ฝากด้วยนะครับ FWD Music Live Fest ครั้งที่ 4 นะครับเหลืออีก 2 วันแล้ว แค่วันนี้คุณก็เห็นเลยว่าแบบว่าเฮ้ยมันสะใจแล้วก็สนุกมากแค่ไหนก็มาหน้างานกันได้มี walk in ด้วยแล้วก็มีศิลปินมาผลัดเปลี่ยนวนเวียนไปกันให้ทุกคนได้สนุกมีความสุขส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยแน่นอนครับ
โอเค
ท่าเต้นของที่นี่มีไหมท่าเต้นที่แบบเตรียมมาที่นี่แบบสักนิดนึงพี่อาจจะไม่ได้ไป
เฮ้ย ผมได้ signature ผมแล้ว ผมได้ signature ผมแล้ว
โอ้ เอาไม่ทันเลยอ่ะ
แบบ อะไรนะฮะ
ไปดูเวทีไปดูเวที
ไปดูบนเวทีมันบังเอวผมอะ โอ้นี่ผมเอาตรงนั้นด้วยเหรอ ฟิลมันไม่มา
เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาบอกอยากเห็น
ลูกค้าบอกอยากเห็น
เขาจองข้ามปีนะที่เนี่ย
จอยเกินทุกวันนี้ทำงานมีความสุขมากขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ